อัปเดตบาสไทย by เบนบุญชัยนะครับ เรื่องราวของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ ที่กำลังจะถึงมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูกันครับ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมติดภารกิจนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงอัปเดตบาสไทยนะครับต้องขออภัยแต่เราสามารถรวบมาเป็นสัปดาห์นี้เลยนะครับ มาอัปเดตให้ฟังตั้งแต่ข่าวสารตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะครับ จนมาถึงตอนนี้และสุดสัปดาห์นี้จะมีอะไรนะครับ ก็อัปเดตกันให้ฟังนะครับ รายการแรกที่จบไปก่อนนะครับ ที่ผมติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับ และทีมของผมเองนะครับ ก็ลงแข่งขันในรายการนี้ด้วยนะครับแม่น่าเสียดายก็คือรายการ Warrior League ครับ จบไปแล้วครับ แชมป์เนี่ยตกเป็นของ เจ พี Toy Hold'em ครับ ซึ่งก็โอ้โห ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งครับ ตามที่คาดครับ ย้ำทุกแมตช์ครับ จะมีที่สูสีที่สุดก็คือแมตช์แรกที่เจอกับชุดอิดดากอนนั่นแหละครับ ที่ชนะไปแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเอง อันดับสองก็จะเป็นวากันดานะครับ ส่วนอันดับสามเป็นชุดอิดดากอน อันดับสี่ก็สแลมดังนะครับ ที่แข่งขันกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนอีกรายการหนึ่งนะครับที่ไปแข่งระดับต่างประเทศเลยนะครับ เป็นทีมหญิงครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทีมประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมสโมสรสไนเปอร์นะครับ แข่งที่สิงคโปร์นะครับ ก็เป็นรายการที่มีทั้งทีมมาเลเซียนะครับ สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ไทยแลนด์ สี่ประเทศนะครับ ก็แข่งขันกันนะครับ ก็ถือว่าจบไปและทีม ไทยนะครับ ทีมสไนเปอร์ก็ได้แชมป์ด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถือว่า สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ ก็ได้แชมป์กันไปน้องๆก็เล่นกันดีมากๆครับ มาที่อีกรายการหนึ่งนะครับ ที่เป็นรายการเดินสายที่ผมพูดไปก็คือรายการบ้านบึงครับนะครับ ครั้งที่ สิบสาม เนี่ยโอ้โหจบไปแล้วเหมือนกันครับ ทีมอันดับหนึ่งนะครับ ชนะเลิศก็ได้แก่ทีมแบนวาร์ดมรพพระนครนะครับ โอ้โหก็ได้แชมป์ไปนะครับ ทีมอันดับหนึ่งนี่โอ้โหโค้ชนี่เลยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ โค้ชเจ้าสิงห์ชนะชนกล้าหาญครับก็นักบาสรุ่นน้องทีมชาติผมนี่เองนะครับ สนิทกันดีนะครับ เจ้าสิงห์ครับ โอ้โห รองชนะเลิศก็คือทีม Eventually นะครับ X ห้องอาหารยิ้มยิ้มนะครับ ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองหรืออันดับสามเนี่ยก็คือทีมโลมาวอริเออร์นะครับ ส่วนทีมอันดับสี่ก็คือบ้านบึง เอ็กซ์ บี ยู นะครับ อีกรายการนะครับในการรายการเดินสายของต่างจังหวัดที่ตื่นเต้นอีกรายการหนึ่งก็คือรายการที่โคราชครับ เป็นรายการวิริยะบาสเกตบอลครับนะครับ ก็จัดขึ้นที่โคราชมีผู้เล่นชั้นนำมากมายไปแข่งขันนะครับ แชมป์นะครับตกเป็นของ เค เอ็ม พี ครับ โอ้โห ก็ยินดีด้วยนะครับกับทีม เค เอ็ม พี นะครับ นี่เลยครับมีตัวเก๋าอย่างเจ้าเอกนะครับจันบอยนะครับมีตัวดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับนักกีฬาที่โลดแล่นอยู่ในระดับ ที บี แอล นะครับเจ้าโจนาธานนะครับเจ้าโอ๊กนะครับ แล้วก็น้องเมจิกนะครับโอ้โหทีมนี้ก็ร้อนแรงครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับยินดีด้วยนะครับทีม เค เอ็ม พี ได้แชมป์บาสโคราชไปนะครับปีนี้ มาถึงรายการประเภท สามคูณสาม นะครับที่คราวที่แล้วผมก็มีเกริ่นไปแล้วนะครับ ที โอ ที สามคูณสาม นะครับก็เป็นจะเป็นบาสระดับรุ่นเด็กๆนะครับจบไปแล้วครับสนามหนึ่งนะครับที่สนามที่อุบลราชธานีนะครับชนะเลิศก็ได้แก่ทีมมอุบลราชธานีนะครับส่วนรองชนะเลิศเนี่ยได้แก่ทีม Hero Monster นะครับ แล้วอันดับสามได้แก่ วาย เค ดี นะครับมาถึงรายการที่ สามคูณสาม ที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดอีกรายการหนึ่งนะครับก็คือ สามคูณสาม บาสเกตบอลไทยซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ครับก็คือ บี ที เอส แอล ครับเรียกสั้นๆว่า สามคูณสาม บี ที เอส แอล นะครับจะเป็นรายการที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแข่งขันในไทยนะครับแล้วก็ทีมไทยก็จะมีผู้เล่นต่างชาติหลายคนผสมอยู่ในทีมด้วยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า นี้นะครับก็จริงๆเริ่มแข่งกันแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับ ตอนแรกก็จะเป็นทีมผู้หญิงก่อนนะครับจริงๆมีรุ่นเด็กด้วยนะครับแล้วก็ในรุ่น professional เนี่ยผมพูดถึงรุ่นโปรแล้วกันเนาะรุ่นโปรเนี่ยจะมีเป็นทีมผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับก็แข่งกันมาแล้วนะตอนนี้ก็แข่งกันอยู่นะครับนี่เลยครับตารางก็ตามนี้เลยสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจชุดอิดฮับนะครับก็ขอบคุณรูปจากเพจด้วยนะครับก็เรียกว่ามีทีมชั้นนำมากมายอย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบทีมนะครับมาแข่งขันกันส่วนผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าทีม มาแข่งขันกันซึ่ง สัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบว่าทีมไหนเป็นอย่างไรนะครับหมายถึงว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรอย่างในรายการ สามคูณสาม เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นรอบคัดเลือกนะครับ qualify ไปต่อถ้าเกิดว่าใครชนะก็จะต่อไปที่รอบระดับ World ต่อไปนะครับก็อย่างในรายการนี้ก็เลยจะมี ทีมจากต่างชาติมากมายเลย เอาแชมป์ทีมเดียวครับได้ไปต่อในระดับโลกต่อไปนะครับโอ้โหซึ่งก็น่าติดตามกันมากๆนะครับมาพูดถึงทีมชายกันหน่อยครับทีมชายผมต้องบอกว่าโอ้โห น่าสนใจมากๆและตัวโตผมเองก็จะไปอาจจะไปเก็บภาพบรรยากาศที่สนามมาให้ดูนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ยังไงสามารถดูถ่ายทอดสดได้ที่ทางเพจชุดอิดฮับได้นะครับจะมีการถ่ายทอดอยู่ตลอดนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องบาสสามสามเนี่ยดูเลยนะครับผมบอกให้เลยควรดูเลยเพราะว่า มันเป็นรายการใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งในประเทศไทยเลย มีผู้เล่นต่างชาติที่มี rank ระดับ top top ระดับโลกนะครับ มาแข่งที่รายการนี้นะครับ ทีมหญิงเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นสองสายครับ ก็คือสาย A และสาย B ผมมาที่ทีมชายแล้วนะครับ ไฮไลท์เนี่ยสิบห้าทีมเนี่ยทีมชายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาครับแบ่งออกเป็นสามสายนะครับ มาดูสายแรกนะครับคือมีใครบ้าง ก็คือมีมาเลเซียนะครับ มีมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับ ทีมจากปารีสนะครับ มีทีมจากเซี่ยงไฮ้นะครับจากจีน แล้วก็ทีม กาก้าจากอินเดียนะครับ แล้วก็ชุดอิดดากอนนะครับแชมป์สามสามลีกของเรานะครับ อยู่ในสายนี้โอ้โหสายนี้เดี๋ยวว่าโหดทีเดียวนะครับ สาย B นะครับ Pool B นะครับมีที่ชุมพรบูแครปนะครับ ทีมจากของเราอีกนะครับทางทางใต้ของเรานะครับ ทีมสโมสรชุมพร เจอกับหลวงพระบางครับลาวนะครับ ทีมจากฟิลิปปินส์แล้วก็ทีมจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ส่วนสาย C เนี่ยโอ้โหก็มี ทีมจากเบจิงครับโอ้โหจีนส่งมาสองทีมก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นศรีราชาอยู่สายนี้นะครับ แล้วก็ทีมจากฟิลิปปินส์ แล้วก็สิงคโปร์อีกทีมหนึ่งนะครับโอ้โหต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยดูเดือดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังในสัปดาห์หน้าว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไร แต่ยังไงเชิญชวนทุกท่านไปติดตามกันได้นะครับ ที่เซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ หรือเซ็นทรัลโคราชนั่นเอง อยู่ฮอลล์ด้านบนเลยครับยังไงก็ ไปรับชมกันได้นะครับ และเดี๋ยวกลับมาพบกับอัปเดตบาสไทยอย่างนี้ในทุกสัปดาห์นะครับ ก็ผมเบนบุญชัยนะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารบาสไทยให้ฟังกัน ถ้าใครมี ข่าวสารไหนนะครับ อยากให้ผมโปรโมทก็ส่งกันเข้ามาบอกกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทกันครับผม ไว้เจอกันสัปดาห์ถัดไปครับ